เมื่อไหร่ที่บริษัทจดทะเบียนควรทำการซื้อหุ้นคืน วิธีการซื้อหุ้นคืนและขายหุ้นคืนทำอย่างไรได้บ้าง แล้วบริษัทจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการซื้อหุ้นคืน รู้ลึกเครื่องมือทางการเงินที่บริษัทจดทะเบียนต้องรู้ หุ้นซื้อคืน Treasury Stock สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือหนึ่งนะคะ เรียกว่าหุ้นซื้อคืน บริษัทควรจะพิจารณาทำโครงการหุ้นซื้อคืนนะคะ เมื่อเห็นว่าราคาหุ้นของบริษัทในตลาดเนี่ยลดต่ำลงมาก จนไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง หรือมูลค่าพื้นฐานของบริษัท ในการทำโครงการหุ้นซื้อคืนเนี่ยนะคะ หรือ Treasury Stock โดยหลักการแล้วบริษัทจะต้องขออนุมัติจากคณะกรรมการบริษัท หรือผู้ถือหุ้นอำนาจของคณะกรรมการบริษัทเนี่ยสามารถอนุมัติได้ในกรณีที่บริษัทต้องการจะทำหุ้นซื้อคืนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้ว แต่ถ้าบริษัทมีความจำเป็นหรือมีความต้องการที่จะซื้อคืนหุ้นนะคะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วอำนาจอนุมัติจะอยู่ที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ลักษณะของโครงการก็คือว่าเมื่อบริษัทตัดสินใจที่จะทำโครงการซื้อหุ้นคืนนะคะ หลังจากที่บริษัทได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการของบริษัทนะคะ ในการซื้อหุ้นคืนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะต้องทำการซื้อหุ้นคืนในตลาดหลักทรัพย์ให้แล้วเสร็จภายใน หก เดือนนะคะ แต่ในกรณีที่บริษัทมีโครงการซื้อหุ้นคืนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นแล้วนะคะ การซื้อคืนจะต้องทำเป็น general offer นะคะ หรือคล้ายๆกับ tender offer ก็คือตั้งโต๊ะรับซื้อคืนจากผู้ถือหุ้นทุกรายนะคะ อย่างเท่าเทียมกัน หลังจากที่บริษัททำการซื้อคืนแล้วเสร็จภายใน หก เดือน บริษัทจะต้องหยุดพักการขายคืนในตลาดนะคะ ยังไม่สามารถขายคืนได้ในทันที จะต้องมีช่วง grace period ประมาณ สาม เดือน หลังจาก สาม เดือนไปแล้ว บริษัทจะมีระยะเวลา สาม ปีนะคะ ในการที่จะขายคืนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ การขายคืนในช่วงระยะเวลา สาม ปีนี้เนี่ย บริษัทมีทางเลือกที่จะทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือขายคืนในตลาดหลักทรัพย์ได้เลย รูปแบบที่สอง อาจจะสามารถทำเป็น public offering ก็คือการเสนอขายให้กับประชาชนโดยทั่วไปได้ ซึ่งในการทำ Public Offering อันนี้ บริษัทก็ต้องพิจารณาว่าบริษัทจะต้องทำการขอยื่น filing กับทางกลต.อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากพิจารณาไว้ในกรณีที่ถ้าบริษัทจะต้องตัดสินใจที่อยากจะทำเป็น Public Offering นะคะ ซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยเพิ่มฐานกลุ่มผู้ลงทุนหรือผู้ถือหุ้นมากขึ้นนะคะ ส่วนอันที่สามก็คือบริษัทสามารถนำไปใช้ในโครงการให้ผลประโยชน์แก่กรรมการผู้บริหารหรือพนักงานของบริษัทได้ ภายใต้โครงการ อี โอ เอส หลังจาก สาม ปีเนี่ยถ้าบริษัทยังไม่สามารถขายคืนได้แล้วเสร็จหรือได้ขายคืนได้ทั้งหมดจากหุ้นที่เราซื้อคืนมา บริษัทก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือก โดยการที่บริษัทสามารถขอลดทุนได้สำหรับบริษัทที่สนใจจะทำโครงการหุ้นซื้อคืนนะคะ สิ่งที่บริษัทจะต้องพิจารณาก็คือว่าข้อแรกเลยนะคะ บริษัทจะต้องมีข้อบังคับของบริษัท ที่อนุญาตให้สามารถทำหุ้นซื้อคืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทที่มีการวางแผนในอนาคตว่าอยากจะทำเนี่ยควรจะต้องมีการปรับปรุงตัวข้อบังคับของบริษัทให้ครอบคลุมถึงการจัดทำหุ้นซื้อคืนได้ด้วยนะคะ บางบริษัทอาจจะไม่ได้มีข้อกำหนดนี้ในข้อบังคับของบริษัทนะคะ จะทำให้เวลาที่คิดจะจัดทำหุ้นซื้อคืนเลยเนี่ยก็จะมีความฉุกละหุกนะคะ ต้องไปแก้ข้อบังคับก่อน ส่วนเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสภาพคล่อง เมื่อบริษัทต้องการที่จะทำโครงการหุ้นซื้อคืนนะคะ เราจะพิจารณาวงเงินที่บริษัทขอทำหุ้นซื้อคืนเนี่ยจากกำไรสะสม บริษัทต้องมีกำไรสะสมที่เพียงพอ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นการลดทุนในระดับหนึ่ง ส่วนวงเงินที่จะต้องนำไปใช้ในโครงการหุ้นซื้อคืนนะคะ จะพิจารณาจากสภาพคล่องของบริษัท โดยบริษัทจะต้องมีสภาพคล่องที่มากพอ หลังจากที่เราพิจารณาการจ่ายคืนภาระหนี้ทั้งหมด ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนข้างหน้า หลังจากจ่ายอันนั้นแล้วบริษัทยังคงมีสภาพคล่องทางการเงินเพียงพออยู่ ถึงจะสามารถขออนุมัติการทำโครงการหุ้นซื้อคืนได้ เมื่อซื้อคืนทั้งหมดแล้วเนี่ยบริษัทจะต้องมั่นใจว่าจะไม่ทำให้ฟรีโฟลของหุ้นของบริษัทในตลาดเนี่ยลดต่ำลงกว่าเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเกณฑ์ดำรงฟรีโฟลของบริษัทจดทะเบียนทั่วไปนะคะ ข้อดีของการใช้โครงการหุ้นซื้อคืนนะคะ เมื่อบริษัทไปเสนอซื้อในตลาดนะคะ จะทำให้เพิ่ม demand ในการซื้อขายหุ้นของบริษัทในตลาดนะคะ จะทำให้เป็นการพยุงราคาหุ้นให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อให้สะท้อนกับมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทมากขึ้น รวมถึงเป็นการบริหารจัดการสภาพคล่องทางการเงินด้วย บางบริษัทเนี่ยมีการสะสมเงินสดในมือเอาไว้ค่อนข้างเยอะมากเนี่ยโดยปกติบริษัทเองก็จะต้องพยายามหาเครื่องมือที่จะไปลงทุนเพื่อให้มีผลตอบแทนนะคะ อันนี้ก็ถือเสมือนกับลงทุนในหุ้นของตัวเอง ซึ่งเราคาดว่ามูลค่ายังไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง ในวันที่บริษัทขายคืนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ จะเป็นวันที่เมื่อราคาหุ้นดีขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วบริษัทมองว่าเป็นมูลค่าที่เหมาะสมแล้ว บริษัทก็ทยอยค่อยๆขายด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้บริษัทเนี่ยมีผลตอบแทนจาก Capital Gain ด้วยเช่นกันนะคะ ระหว่างที่บริษัทซื้อหุ้นคืนมาแล้ว และยังไม่ได้ขายคืนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ หุ้นที่ถูกซื้อคืนกลับมาเนี่ยจะไม่สามารถมีสิทธิ์ในการโหวตในที่ประชุมผู้ถือหุ้นได้ เรียกว่าเป็น dormant ละกันนะคะ ก็คือจะไม่สามารถมีสิทธิ์ในการโหวตไม่มีสิทธิ์ในการรับเงินปันผลเช่นกันนะคะ ถ้าเรามาดูผลกระทบต่อรายงานทางการเงินของบริษัท ก็จะเห็นว่าหุ้นของบริษัทเนี่ยสมมุติว่าบริษัทมีหุ้นเดิมอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านหุ้นนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำโครงการซื้อหุ้นคืนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ล้านหุ้น เมื่อบริษัทซื้อคืนครบเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะทำให้การพิจารณาหุ้นของบริษัทเนี่ยเราจะพิจารณาว่าบริษัทมีหุ้นคงเหลือที่ เก้าสิบ ล้านหุ้นเท่านั้น จะทำให้ ฐานทุนอาจจะดูลดลงบ้างนิดหน่อย แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ratio ต่างๆ ที่เกี่ยวกับผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นก็อาจจะปรับดีขึ้น เนื่องจากว่าจำนวนหุ้นที่ลดน้อยลงนะคะ ในกรณีที่บริษัททำโครงการหุ้นซื้อคืนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง โครงการ ตั้งแต่ซื้อหุ้นคืนจนถึงขายหุ้นคืนในตลาดหลักทรัพย์ให้ผู้ถือหุ้นต่างๆนะคะ หรือว่าลดทุนก็แล้วแต่ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากบริษัทพิจารณาว่าบริษัทอยากจะทำโครงการหุ้นซื้อคืนอีกสักหนึ่งโครงการนะคะ เนื่องจากมูลค่าอาจจะยังไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงเพียงพอนะคะ บริษัทสามารถจะทำได้ แต่บริษัทจะต้องเว้นระยะอย่างน้อย หก เดือนนะคะ ถึงจะสามารถทำโครงการถัดไปได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากบริษัทพิจารณาไว้ด้วยนะคะว่าเราควรที่จะทำโครงการหุ้นซื้อคืนหรือไม่นะคะ เรามีสภาพคล่องเพียงพอหรือไม่ หากบริษัทอยู่ระหว่างการทำโครงการหุ้นซื้อคืน บริษัทจะไม่สามารถทำการเพิ่มทุนได้นะคะ เพราะว่าจะถือเสมือนกับว่าบริษัทเองมีหุ้นของบริษัทอยู่ในมือ ซึ่งจะต้องทำการขายออกไปอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการขออนุญาตเพิ่มทุนต่างๆ จะไม่สามารถทำได้ค่ะ และนี่คือการเจาะลึกเครื่องมือทางการเงิน หุ้นซื้อคืน Treasury Stock ความรู้สำหรับเครื่องมือทางการเงินที่บริษัทจดทะเบียนต้องรู้ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ มาติดตามกันต่อว่าใน อี พี หน้าเราจะพาไปรู้ลึกเครื่องมือทางการเงินและความรู้ดีๆเรื่องอะไรได้อีกบ้าง ได้ที่ห้องเรียนบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ